สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันว่าจะเป็นแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับหรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เก้าเหรียญ ไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่ สี่ถ้วยนะครับ The World แล้วก็เป็นไพ่เก้าไม้ แปดเหรียญ The Wheel of Fortune ไพ่ The Lover นะครับ ไพ่สองเหรียญ อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายคือหกไม้ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่แปดดาบนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่นะครับตัวตนของชาวกันย์ลัคนากันย์ได้เป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยค่อนข้างโดดเด่นมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะตัวคุณเองนะครับอาจจะมีการคิดการตัดสินใจหรือการแบบไปมาหาสู่กันกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีการพัฒนามีการต่อยอดไปในแนวทิศทางที่ค่อนข้างแบบดีขึ้นมากๆเลยกับในเรื่องของความรู้สึกมีการฟื้นฟูมีความรู้สึกที่ดีมีความรู้สึกเปิดรับกับพลังงานในทิศทางที่ดีด้วยนะครับเพราะอัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เลยนะครับหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยมีการเปิดรับมีการพัฒนามีการ ขยับขยายกับในเรื่องของความรู้สึกในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเราอาจจะได้รับโอกาสดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมอบให้เราก็ได้เช่นกันนะครับทำให้เรามีผลตอบรับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่พัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าอย่างดีมากเลยมีไพ่ใบนี้ใช่ไหมครับอัศวินถือถ้วยมาพร้อมกับไพ่ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ของ กงล้อใช่ไหมครับโชคชะตาก็หมายถึงว่าเราจะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนผ่านกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาบ้างมีความรู้สึกที่ดูไม่ค่อยได้ดั่งใจบ้างมีความรู้สึกเรื่องอารมณ์ นะครับดูติดติดดูขัดขัดดูไม่สบอารมณ์ดูมีความรู้สึกแบบเหนื่อยเหนื่อยเนืองเนืองไพ่ใบนี้ไม่ได้เป็นไพ่เสียสำหรับ ความรักความสัมพันธ์สำหรับเขาแต่มันเป็นความรู้สึกมันเป็น emotion ของเรา มันแปลว่าเรากำลังคิดมากวิตกกังวลอยู่กับ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเปรียบเทียบว่าสมัยก่อนมันดูดีเหลือเกินทำไมตอนนี้มันดูแบบติดติดขัดขัดดูไม่ค่อยมีเวลาอะไรแบบเนี้ยมันเป็นไพ่นอยเอาง่ายๆ keyword ไพ่สี่ถ้วยคือนอยมันไม่ได้เป็นไพ่เสียหรอกแต่มันนอยที่อารมณ์ของเราเองดังนั้นนะชาวกันย์ลัคนากันย์ต้องพยายาม healing ตัวเองนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีไพ่แปดดาบมาเป็นอิทธิพลใต้สำรับมันเป็นที่เราอะนอยอะนะครับเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันไม่เห็นไงนะครับหรือเป็นลักษณะของการที่ อาจจะติดต่อสื่อสารกันน้อยลงหรืออาจจะมีแบบระยะห่างกันมากขึ้นไม่แปลกดาวคู่ครองคนรักของคุณตกเรือนมรณะกุมกับดาวราหูที่เป็นดาวอริต่างหากนะครับดีแล้วมันไม่ถึงขั้นมีปัญหาทะเลาะกันอะไรแบบนั้นอ่ะมันไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะแต่เราอ่ะอย่านอยเกินไปชาวกันลัคนากันเป็น เป็นคนที่นอยมากที่สุดในสิบสองราศีนะครับอันนี้ผมขอยืนยันได้เลยเพราะว่าผมรู้จักคนกันดีมากนะครับ <laughs> ผมรู้จักคนกันดีมากแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเป็นคนกันเยอะมากก็จะนอยเยอะมากอันนี้อยากจะบอกว่า คือบางทีแล้วอ่ะอาจจะแบบนอยแบบมีเหตุผลกับนอยแบบไม่มีเหตุผลมันมีอยู่สองแบบนั่นแหละถ้านอยแบบมีเหตุผลอันเนี้ยยังพอเข้าใจนะครับแต่ถ้านอยแบบไม่มีเหตุผลอันเนี้ยคุณต้องพยายามปรับนะครับอะไรที่คุณไม่เห็นไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีไม่ได้แปลว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดเราอาจจะเปรียบเทียบเกินไปเพราะว่าชาวกันเป็น perfectionist ถูกไหมอะไรที่ดีเกินไปนะครับมันก็กดดันอะไรที่แย่เกินไปคุณก็รู้สึก negative ดังนั้นปล่อยวางให้มันเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรนะครับวงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าเรายังมีโอกาสที่เรากับเขายังจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ คุณควรเปลี่ยนความนอยนะครับนอยนอยแบบเล็กๆน้อยๆนะครับนอยแบบ เขาเรียกอะไรดีล่ะเหมือน อ้อนๆน่ะยังดีนะครับแต่ถ้านอยแบบโอ้โหข้ามวันข้ามคืนแบบ เขาถามอะไรก็ไม่ตอบพูดอะไรก็ไม่ตอบแบบนั้นอ่ะอันเนี้ยมันค่อนข้างแบบดูกดดันซีเรียสเกินไปแต่ถ้านอยแบบแบบอ้อนๆอะไรแบบเนี้ยโอ้มันน่าจะเป็นเสน่ห์ที่ดีนะดังนั้นชาวกันลัคนากันก็ นอยแบบ นิดนึงได้แต่อย่านอยแบบโอ้โหข้ามวันข้ามคืนนะครับมันเป็นอะไรที่ toxic กับ relationship มากๆเลยนะครับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่นอยเนี่ยนะและมันก็จะ negative ไปหมดเลยดังนั้นชาวกันลัคนากันนะพยายามดึงตัวเองขึ้นมาอย่า down เกินไปทุกอย่างมันมีโอกาสที่เกิดขึ้นสุดท้ายมันก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับเราสามารถที่จะเพิ่ม passion ตัวเองให้มันเป็นในทิศทางที่ดีตรงที่ว่าถ้าเรามีความรู้สึกนอยนะให้เราปล่อยวางความรู้สึกของตัวเองไปแล้วอยู่กับ สัตว์เลี้ยงบริวารอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเราจะได้มีในลักษณะของการที่เราไม่ไป อะไรที่ทำให้เขาหงุดหงิดหรือทำให้เขามีความรู้สึกเป็น toxic กับความสัมพันธ์มันก็จะทำให้เสริมสร้างในเรื่องของความเป็นเสน่ห์ซะอีกนะครับการที่ชาวกันย์ลัคนากันย์อยู่กับตัวเองแล้วมีความสดใสความร่าเริงรู้ไหมครับว่ามันเป็นเสน่ห์ดึงดูดแค่ไหนชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยเป็นคนที่ คือดูดีที่สุดในสิบสองราศีแต่ก็นอยเก่งที่สุดในสิบสองราศีเพราะอะไรครับ symbol เป็นรูปผู้หญิงพรหมจรรย์อะนะครับแล้วไพ่ใบเนี้ยเป็นรูปผู้หญิงที่อยู่โดดเดี่ยวอะนะครับแปลว่าถ้าเราอยู่ในโดดเดี่ยวท่ามกลางความรู้สึกมันจะทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์ไม่อึดอัดแล้วก็ปล่อยวางได้ดีขึ้นนะครับแล้วเราทำให้เราแบบมีความสดใสความร่าเริงเราจะดูสุขรู้สึกเหมือนคนอื่นเขาดูแล้วมองเหมือนเราเป็นสาวแรกแย้มนะครับหรือเป็น สาวฮอตอะไรแบบนี้อีกครั้งหนึ่งมันก็น่าจะแบบมี passion ที่ดึงดูดเขามากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับถ้าเรามีความรู้สึกน้อยให้เราพยายามประคับประคองไปสองเหรียญสองเหรียญเนี่ยมันเกิดภาวะความรู้สึกสังเกตดูว่าข้างหลังเนี่ยเป็นคลื่นน้ำคลื่นทะเลสองเหรียญเนี่ยมันเป็นตัวแทนของการสลับหรือหมุนหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายนะครับหรือเป็นความสมดุลนะครับ balance ได้ดีชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยเป็นเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะเพียงแต่บางทีถ้าเราไม่นอยนะชาวกันย์จะเป็นอะไรที่ดีและ perfect มากๆเลยแต่ถ้าคุณนอยเท่านั้นแหละทุกอย่างดูแย่ไปหมดเลยนะครับจุดอ่อนของชาวกันย์คือความนอยคุณอย่านอยเกินไปนะครับอย่านอยเกินไปนั่นคือจุดอ่อนในของสำหรับชาวกันย์นะครับทุกราศีมีจุดอ่อนมีจุดแข็งแต่ราศีกันย์จุดอ่อนคือนอยนะครับถ้าคุณตัดความนอยออกไปได้นะทุกอย่างจะดูดีและ perfect มากๆเลยนะครับประมาณนั้นและอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้คำตอบก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณอะมองคนออกนะครับคุณรู้แน่นอนถ้าคุณถ้าคุณเป็นชาวกันย์เนี่ยเป็นลัคนากันย์เนี่ยถ้าคุณอยากรู้อะไรคุณรู้แน่นอนอยู่ที่ว่าตัวคุณเองอ่ะจะขุดจะคุยจะมองจะหาจะเชื่อมโยงอะไรอย่างอยู่ที่ตัวคุณถ้าคุณอยากรู้ในโลกใบนี้ถ้าถ้า ถ้าราศีอื่นดูไม่ออกชาวกันย์ก็คงแบบนะบอกไว้เลยว่าชาวกันย์ดูเก่งอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลมันมันไม่มีอะไรลอดเล็ดลอดสายตาชาวกันย์ได้ดังนั้นบอกไว้ก่อนว่าเราอย่า negative เกินไปเพราะถ้ายิ่ง negative ความสัมพันธ์มันก็ยิ่งแย่เรานะครับควรประคับประคองไปอย่าพยายามแบบทำให้ตัวเองดูตกต่ำลงมากับความรู้สึกนะครับเพราะเรายิ่งนอยปัญหาก็ยิ่งเกิดพอยิ่งนอยก็ยิ่งประชดพอยิ่งประชดเสร็จความสัมพันธ์แทนที่มันจะดีมันก็ยิ่งฉุดลงมายิ่งแย่ยิ่งแย่ลงไป ตอนแรกเขาอาจจะยอมเรา นะครับ เพราะว่าเราอาจจะแบบเพิ่งนอย เราก็อาจจะยังไม่ได้ออกฤทธิ์ออกเดชมาก แต่พอเรานอยนอยนอยเริ่มอินไปเรื่อยๆ เริ่มจิตตกลงไปเรื่อยๆ เขาก็จะเริ่มรู้สึกเอือม เริ่มรู้สึกเบื่อ เริ่มรู้สึกแบบอะไรนักหนาเนี่ย คือน่าจะหยุดได้แล้ว น่าจะพอได้แล้ว ง้อก็แล้ว ทำอะไรก็แล้ว ถ้าคุณไม่ยอม คุณไม่หยุดนะครับ ปัญหาอุปสรรคมันจะเกิดจากความนอยของคุณนี่แหละ แล้วตัวคุณเองก็จะหยุดยั้งมันไม่อยู่ด้วย ดังนั้นชาวกันลัคนากันนะครับ ฟังดีๆนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังนอย กำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่มันยากลำบากนะครับ บอกไว้เลยว่าไม่มีใครแก้ได้นอกจากตัวคุณเอง นะครับ คุณมีโอกาสที่จะแก้มันได้ อย่างที่บอกว่าวงล้อแห่งโชคลาภมาแล้ว กับไพ่หกดาหกไม้มาแล้ว โอกาสที่เขาจะง้อคุณมาแล้ว แต่ถ้าคุณไม่รับไมตรีจากการง้อครั้งนี้ บอกเลยนะครับว่ามันก็จะยากแล้ว ดังนั้นน่ะงอนแต่พอพอพอประมาณแล้วกันเนาะ เราอย่าไปคิดมาก เพราะเรายิ่งงอนเราจะยิ่งดำดิ่งลงไป แล้วเราก็จะดึงอารมณ์ตัวเองขึ้นมาไม่ได้ แล้วทุกอย่างมันจะบานปลาย อย่าลืมนะครับ ดาวคู่อยู่ในเรือนมรณะ มันมีโอกาสที่จะพลัดพรากจากไกลหรือเลิกกันได้ ถ้าคุณไม่อยากเลิก คุณก็อย่าทำ อย่านอยเกินไป อย่าเซนซิทีฟเกินไป เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่นอย ถ้าไม่ขึ้นไพ่นอยคุณก็ยังนอยอยู่ดีแหละ แต่อันเนี้ยขึ้นไพ่นอยเพราะคุณนอยแบบนอยมากอะนะครับ เลเวลร้อยคงร้อยอะประมาณนั้น อันนี้ก็อยากจะบอกชาวกันว่าปล่อยวางแล้วค่อยๆฟื้นฟูไปนะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนเนาะ อารมณ์ความรู้สึกมันเป็น emotion ของเรา มันไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้ healing ตัวเองได้นอกจากตัวเราเอง นะครับ บอกตัวเองนะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น เพราะว่าไพ่หกไม้มาแล้ว ไพ่วงล้อแห่งโชคลาภมาแล้ว เขาจะมาง้อเราอยู่ แต่ถ้าเราไม่รับง้อครั้งเนี้ย มันมีโอกาสที่เราจะแย่กว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าทุกอย่างมันจะจบลงได้จากไพ่ The World ด้วย แต่คุณก็ต้องพยายามนะครับ ที่จะต้องแบบ เขาเรียกอะไรดี ยับยั้งตัวเอง ในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเนาะ มันมีโอกาสที่เขากับเรายังจะไปต่อกันได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ แล้วยังมีโอกาสที่เรากับเขายังเป็นคู่กันได้ เพราะมันมีไพ่ The Lover มาด้วย เห็นไหมครับ The Lover ก็มานะ แปลว่าเรากับเขายังสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ ถ้าเราเลิกนอย ทุกอย่างก็น่าจะกลับมาเป็นทิศทางที่ดี ถ้าเรานอยให้เราไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองถอยหลังออกไปนะครับก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อเราจะได้มี safe zone ตัวเอง พอชาวกันย์ลัคนากันย์มี safe zone ของตัวเองนะครับร้องไห้ให้พอเสียใจให้พอ แล้วออกจาก safe zone ออกมา แล้วพยายามเผชิญหน้ากับความจริง แล้วคุณจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ยอมรับทุกอย่างแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น คำว่ายอมรับไม่ได้แปลว่ายอมรับผิด เพราะเราอาจจะไม่ได้ผิด แต่คำว่ายอมรับคือยอมรับความจริง ยอมรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเราสามารถที่จะดึงดูดใจเขาได้เราสามารถที่จะดึงดูดให้เขากลับมาง้อกลับมาคืนดีกลับมาใส่ใจหรือให้คอมมิตเมนต์กับเราเพราะเขายังเป็นคู่กับเราเขายังมีความรู้สึกที่ยังเสน่หาเราเขายังมีความรู้สึกที่ยังมีอะไรที่ยังอยากมีเราอยู่ในชีวิตเขายังไม่ได้อยากเลิกกับเราถ้าเราไม่นอยเกินไปนะยกเว้นแต่เขาจะรู้สึกว่าคุณนอยซะจนแบบ ไม่ไหวจะเคลียร์นะอันนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะบอกแล้วว่าถ้าวงล้อแห่งโชคลาภมาแล้วเนี่ยนะครับโอกาสของการง้อมาแล้วแต่ถ้าคุณไม่รับ ไมตรีความง้อจากเขาครั้งนี้มันก็ยากแล้วนะที่เขาจะมาง้อเราอีกนะครับคืออาจจะง้ออีกแหละแต่คงไม่ได้ง้อมากแบบนี้แล้วอะนะอันนี้ชาวกันก็ต้องแบบรู้ limit ตัวเองนิดนึงว่าอย่า down มากเกินไปพยายามสมดุล balance ไปถ้าคุณยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตยกเว้นแต่คุณจะตัดเขาแล้วนะครับมีไพ่ The World มา The World เนี่ยแปลว่าคุณจะอยู่ก็ได้จะไปก็ได้อยู่ที่ตัวคุณถ้าคุณอยากอยู่คุณก็ต้องรับไมตรีจากเขาได้แล้วเลิกเลิกงอนแล้วก็กลับมาคืนดีกันได้แล้วนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า มันสุดจะทนแล้วอะ คือมันไม่ใช่ครั้งแรกมันไม่ใช่ครั้งที่สองไม่ใช่ครั้งที่สามแต่มันเป็นครั้งที่สิบมันเป็นครั้งที่ร้อยแล้วโอเคดังนั้นอะคุณอยากคือคุณอยากงอนก็งอนได้เต็มที่แล้วแหละคุณแสดงว่าคุณพร้อมที่จะไปแล้วเพราะคุณรู้สึกว่ากอดรัดมันมานานแล้วแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะจากไพ่ใบนี้นะครับคุณก็ฮีลลิ่งตัวเองไปซะแล้วก็ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์มันอาจจะถึงจุดนะถ้าแต่ว่าไพ่มันไม่มีไพ่จบนะผมไม่แน่ใจว่ามันจบได้ไหมแต่มันก็มีจบแหละแต่ว่ามันอาจจะแบบ ต้องทำใจนิดนึงแล้วกันนะครับตัดนะมันก็ยังตัดได้อยู่แหละแต่ว่า คืออยากจะบอกว่ามันก็ยังมีหนทางอยู่ขอให้ชาวกันลองพิจารณาแล้วกันว่าถ้านอยแล้วมันมีประโยชน์คุณก็นอยไปแต่ถ้าคุณคิดว่านอยไปแล้วมันมีแต่เสียมันไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นคุณก็อย่าทำเลยเพราะว่าทำไปนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์เรียกร้องไปเขาก็ไม่ได้เห็นค่าเราก็อย่าทำแต่ถ้าถ้าทำไปแล้วแบบเล็กๆน้อยๆโอเคมันก็ก็น่าจะโอเคอยู่แต่ถ้ามันมากเกินไปอันนี้คุณก็ต้องดู limit ตัวเองด้วยนะครับเนาะประมาณนี้ไพ่ใบสุดท้ายนะครับคือไพ่ใบนี้แปดเหรียญแปดเหรียญแปลว่าเราต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นปกตินะครับนอยได้แต่ต้องรู้จักที่จะหยุดรู้จักที่จะยั้งในเรื่องของตัวตนของตัวเองเพราะว่าถ้านอยเกินไปนะครับมันก็มีคนง้ออยู่ช่วงแรกแหละพอเขาเริ่มรู้สึกว่าง้อเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ได้แล้วง้อเท่าไหร่ก็ไม่ดีละอันเนี้ยเราก็ต้องรู้แล้วนะครับว่าเราก็ควรที่จะต้องหยุดได้แล้วเพราะถ้าเกิดมันสายเกินไปอ่ะปัญหามันก็น่าจะเกิดแล้วมันก็น่าจะลามไปนะครับแต่ถ้าเราใช้ความงอนั้นนะกลับมาเป็น passion นะครับกลับมาเป็นแรงดึงดูดให้กับเขามันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปข้างหน้าได้ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะคืนดีกันปรับทิศทางของความรักไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากอัศวินถือถ้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ